โยอันวิสซ่าครับจะได้สวมเสื้อหมายเลข 9 ทางด้านโยอันวิสซ่าบอกว่าที่เขากล้าเลือกหมายเลข 9 เป็นเพราะว่าหนึ่งในนักเตะขวัญใจของเขาในตำแหน่งกองหน้า ต้องอลันเชียเรอร์ครับเขาติดตามนิวคาสเซิลมาตั้งแต่อลันเชียเรอร์ยังเล่นอยู่ที่ไทยไซด์หลังจากนั้นครับเขาบอกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปดึงนักเตะแอฟริกันเชื้อสายฝรั่งเศสแบบที่เขาเป็นอยู่ก็คือมีเชื้อสาย DR คองโกแต่เกิดที่ประเทศฝรั่งเศสครับนิวคาสเซิลมี 2 หัวหอกนิลการที่คอยถล่มประตูอย่างปาปิสซิเซ่แล้วก็เดมบาบาครับซึ่งปาปิสซิเซ่ก็สวมหมายเลข 9 ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดความฝันของเขาคือการได้มาเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและความฝันของเขาอยากจะสวมหมายเลข 9 ซึ่งตอนนี้ฝันของโยอันวิซ่าเป็นจริงแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการย้ายมาร่วมทีมของโยอันวิซ่าครับต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งช่วงท้ายตลาดใกล้วายแบบนี้เนี่ย ทางสโมสรที่จะไปดึงนักเตะคนนั้นมาครับในความเป็นจริงนะจะต้องส่งเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินให้นั่งเครื่องบินมาให้เร็วที่สุดเคลียร์เอกสารให้ไวจับนักเตะเซ็นก่อนอย่าเพิ่งไปถ่ายวิดีโอ presentation ใดๆจับเซ็นเสร็จปุ๊บ ถือว่าทุกอย่างเสร็จส่งให้กับ FA หรือส่งให้กับ Premier League เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ว่าฉันคว้าตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีมแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ากับโยอันวิซ่าไม่เป็นอย่างนั้นเพราะทางโยอันวิซ่าเขาบอกว่าขับรถยามค่ำคืนมาเลยนะขับรถข้ามวันข้ามคืนครับจากลอนดอนมุ่งหน้าสู่นิวคาสเซิลเพื่อมาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงไม่มีเครื่องบินไปรับโยอันวิซ่าทำไมโยอันวิซ่าถึงเลือกขับรถมาเองมีความเป็นไปได้ที่อาจจะย้ายข้าวของก็เลยทีเดียวเลยละกันฉันขับรถมาเลยทีเดียวจะได้ขนของแล้วก็ใช้งานของเลยไม่ต้องรอในการโอ้โหไปเอาของที่สนามบินอีกไม่รู้จะได้ทันในคืนนั้นหรือเปล่านะครับโยอันวิซ่าน่าจะแก้ปัญหานี้ด้วยการขับรถมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองครับ